สบายดี อีสบายดีงามๆไหม ไว้ไว้
แมว
เอาสบายดีก่อน
แมว อยากกินขนมอ่ะ
เร็วเร็ว
ถูก มูดังอีตุกเอวาจังเปวัดอีตุกเนาะ
ถูกงามก่อนถูกงามก่อน เฮ็ดนั่นเลยหั่นนะ
ปลอลุกปลอลุกอืม
เฮ้ยขนมอ่ะทุทุก้อนอยากได้ขนมอ่ะทุอีนั่นเลย
ถูกงามๆกันไหม
เดี๋ยวเลยเอเบิ้ง เอเบิ้ง
ขาเห็นตอนอยู่ แซ่บบ่ ฮะ อือ
เอเบิ้งเอเนาะ
แซ่บอ่ะเด้อ
เอเลยถูอ่ะ เห็นตุ๊กตาเอปีเลยจ้ะ
แซ่บ
มูดังไปปลอลุกปลอลุก
เจียวขม จำ ชิ้นบ่ตุกบ่
ถูกไหมล่ะ
มื้อนี้ยังได้กินบ่ตุก
เอมันถูก
บุญบ้านบ่ได้กินค่ะแต่รับแขก
เองวยปะ
อันนี้กำลังค้างน้ำไว้ลวกชิ้นบ่
งวยปะหึ
ตุ๊กตาแซ่บบ่ ป้าเปิ้ลกำลังเข้าครัวเฮ็ดเมนู ข้าวผัด
บ่ผัด
อืม
ผัดกะโรนีต้มแล้วจ้ะ
บ่ต้ม
กำลังผัดกะโรนีว่าซั่น
อืม
เยี่ยว
ผัดกะโรนี
เฮ็ดอาหารให้เด็กๆมื้อนี้
เข้าครัวเฮ็ดเมนูให้เด็กน้อย <coughs> อาหารเด็กถึงผู้ใหญ่ ตุ๊กตากี่บ่
เริ่มต้มน้ำขึ้นเลยนี่แบบ
อือ
เหนื่อยมันโต
โอ
โพดโพดไหมหรอ้
เนี่ย
มันโพดละอ่ะอันต้นโบหอบลงมา
พูน่ะ ขี้มุกก็พอขี้มุก
หายแล้วเหรอ
<laughs>
น้ำลายไปเนี่ย
ตายนะกันเลิกขึ้นเต็มหม้อ
แซ่บบ่
อ้วนนะพี่อ้วน
ขี้มุกกวยไปละขี้มุกอะ
นี่นี่มืออ้วนพอพอมามา
เออจ้ะ
จำเจียวขมหอมตุ๊กตาพุ่นน่ะกินได้เบิด
พอแล้ว
บีบมือ
บางตุเจ็ดแล้วนะ
แซ่บบ่
ฮุบ
เอาตั้มเดียว
<laughs> เสียขี้มุก
บอกมามาเอาเอาเอาตั้มเดียวมามา โน่เลย
สวัสดีครับก่อน ครับผม หันหน้ามา หันหน้ามาหาแม่ครับผมก่อน
ตา แจวว่ะ
ครับผมหล่อก่อน
ไม่เพิ่มหมักแจว
ทำยังไงครับผมหล่อ
โอ้ยมันสมัยแต่อีไหมมาอี
หืม
เออยิงมือยิงมือ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
กำลังตรวจอย่างน้อ โอ้มันเบิ่งตุ๊กตากินยังด้วยนี่นะคุณน่ะ อ่าหนังงามๆหนังงามๆเอ้ย
ไอ้นี่อะไร
เอลทีบ่กี้เอลทีกีบ่ได้
โอ้สกีอะไรผมไม่ได้
เออหายอยู่
เออให้ คือว่ากินได้เออว่าให้
อ่ะอยู่บ่ ตุ๊กตาละกีได้ เอลทีนะกินบ่ได้เอลทีนะเพชร ตุ๊กซิมเบิ่งดู กีก็กลัวเบิ่งดู
กิน
อ่ะอ่ะตอนจำมากลัวเบิ่งดู
จำแจ้วดอก
เออเอลทีบ่กินเอลทีเพชรให้อยู่เนอะเอลทีเนาะ
เอาดีถ้ากินอันนี้เอาดีนะ
ตุ๊กจำมัน
อือเพชรให้
ป้าแม่ด้วยตุ๊ก อืมจีได้
เอลทีเบิ่งซื่อๆเอลทีให้อยู่เอลทีว่าได้ให้อยู่เอลทีว่า
แต่จีบ่ได้ ให้อืมให้เอาทีอะ
ดีมาถ้ากินอันนี้
เด้ เฮ็ดขี้ตัวก่อน อือ
อืม
ให้อยู่ตุ๊กตาจำเบิ่งดู อืมตอนจำเลย ตอนจำเลยโอ้พุ่นน่ะ อือหือแซ่บบ่ตุ หือ
โทรศัพท์
โอ้
โอ้เว้ยเลยดิโถ้ยถ้วยแจ้วควน
บางแล้ว
แม่ปลามะนาว
เผ็ดบ่ตุกตา เด้ เด้
ให้
เด้ อาทิกินผัดกะโรนีบ่อาทิยังมักผักผัดกะโรนี
อันนี้จะไปใส่ปลา อันนี้ไปใส่
เอลพี่ถ้ากินอันนี้เด้อ
บ่เฮ็ดเด้อมึงตาด้วยโอ้ยสะอ่อนเจียวขม กับลวกเอ็น
อีหยังอันนี้น่ะ
ห้องน้ำแล้ว
อืมปลาเบิ้ลเฮ็ดหยัง
ปะเปิ้ลเฮ็ดหยัง เฮ็ดอีหยังอันนี้น่ะ
ปลาเบิ้ลเฮ็ดแนวกิน ผัดกะโรนีเอาที่กินบ่ผัดกะโรนี เออมีนั่นล่ะ ถ้ากินผัดกะโรนีเด้อ
สต้นหอมนำเนาะ
เซอ
อืม
ต้นหอมมักเล่น
เสื้อละหมักเลนหอมหัวเยอะก็เสื้อละ
บ่เซอก็ได้ต้นหอมมันนึกว่าหัวหอมไหมเนาะหัวหอมเยอะ
ซื้อข้าวผัดเมื่อกี้นี่ก็ที่แอลโซเคียว
อันนี้หอมน่ะ เออแจ้ว
เจียว
นี่จ้ะ
ซิมเมื่อบ่ลูกตุกตาน่ะ
ทำกี่หั่น
เคียเลย
ครับ
ยังพันแล้ว
อย่าฟ้าว อ่ะทำมาเฮือก่อนยังลวกอยู่
ยังพันได้ต้ม
แกนำ
<coughs> บ่แจ๊ก็ได้เอาต้มไว้เลย ตุกตาจำเจียวบ่แซ่บบ่
มาเท่า
เมนูเช้าของเรามีเจียวโคมแล้วก็ลวกสิ้น
อุ้ย มาสกะ นี่อ่ะ
กับ
ง่ายตุ้มแต่จีล่ะ
ต้มเอ็น
ง่ายมันคือง่ายเหรอ
มีซ้ำนี่แหละเนาะกินเช้าเฮา
มันยันไม่ได้ตุกขนังดิเขา
แซ่บบ่ตุ หนังงามๆแม่ แซ่บบ่
มีเอ็มนี่ก็เลย
แซ่บอยู่บ่เอาทีนะ
อะไรลูกน้ำนี่น่ะ
หือ แซ่บบ่
แซ่บยัง
รักกินข้าวจ้ำเปาะบ่ เอา
นี่ดู
เออคือได้หยังแม่ป้ากำลังเห็นมั่มจ้ะน่ะ
ตัวปุ้มมาดิ
ป้ากำลังเห็นมั่มบ่พอนี้มีเท้าไปวัดมา มาแต่วัด
บริหุงข้าวเลย
ป้าเปิ้น อันนั้นลุงใหญ่ลุงแจก <laughs> พอเจ็บแปน มากินข้าวน้ำกัน
ตุ๊กตา
ข้าวเช้า
อืมเว้ยจำอันนี้ดีละตุกเลย
มาเด้อมาเด้อ
ตุ๊กตาเหรอ
น้องดุ้มๆไปใส่เนาะ เล่นกับไก่แม่เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งดู <laughs> หามยานอยู่เด้ ยานแม่มันตอดอยู่เด้ หืม ล่าเฮ็ดหยังลูก
จับ
จับหยัง
จับเรา
จับไก่น้อยบ่
จับเรา
แม่มันสิบ่ตอดบ่ แม่มันตอดโปะเด้ อือหันดิกูไก่อันนั้นก็ตอดตา ตอดตาเลย หืม ไปหนีเร็วๆ ไปเอานี้ ลักไก่ ขยายลักไก่ไม่เท่านะไก่น้อย ไก่หาแต่แตกออกพุ่นนะ อยู่ใต้ท้องแม่ หืม
โต
บักลาลักไก่บ่ลูกบ่ มันสิบ่ตอดอยู่บักลาบ่ หืม เออกุ๊กกุ๊กพุ่นน่ะเอาเข้าให้ไก่ นั่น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  เร็วเร็วเมสซี่ตอดเร็ว ไปหนีเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันสิตอดมันสิตอดตา โอ้หายไงขี้ดื้อนี่น่ะ ไป ใส่ ให้เท่าเบิ่งดู ดี เจ็บๆเลย
ยังน่ะตายแท้ๆเหลือ
ล้างนี่